สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยเรื่องของดิโอโก้ โชต้ากันนะครับ ล่าสุด The Athletic และสื่ออีกหลายเจ้าที่น่าเชื่อถือ ก็ได้ออกมาสรุปเบื้องหลังการเสียชีวิตของดิโอโก้ โชต้าไว้ว่า โชต้าและอันเดร ซิลวาน้องชาย ได้เสียชีวิตลงเพราะรถแลมโบกินีที่โชต้าและน้องชายนั่งมาเกิดยางระเบิดขณะกำลังแซงรถอีกคันที่อยู่บนถนนทำให้รถเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วไฟไหม้ทั้งคัน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม ตอนเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตามเวลาท้องถิ่นบนทางหลวง A52 ซึ่งเป็นทางหลวงยาว 400 กิโลเมตร เชื่อมจากกรุงมาดริดไปยังแคว้นกาลิเซียทางตอนเหนือของโปรตุเกสภายในจังหวัดซาโมราที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปน ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นคนขับรถลัมโบกินีที่โชต้านั่งมากับน้องชายนะครับ ส่วนสาเหตุที่โชต้าและน้องชายเดินทางไปบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุก็เป็นเพราะโชต้ากำลังเดินทางไปที่ท่าเรือซานตานเดเพื่อไปนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปยังสหราชอาณาจักรก่อนเดินทางต่อด้วยรถยนต์กลับมาที่ลิเวอร์พูลเพื่อเข้าร่วมการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลกับสโมสรลิเวอร์พูลและสาเหตุที่โชต้าเลือกที่จะเดินทางเช่นนี้แทนการนั่งเครื่องบินกลับไปที่ประเทศอังกฤษก็เป็นเพราะโชต้าเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดปอดมาหมอจึงแนะนำให้โชต้าหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยเครื่องบินทั้งนี้ในช่วงปลายเดือนที่แล้วโชต้าเพิ่งเข้าพิธีสมรสกับรูเต้การโดโซแฟนสาวที่คบหากันมานานณเมืองปอร์โตซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานะครับทางตอนเหนือของโปรตุเกสห่างจากซาโมราไปทางตะวันตกประมาณ300กิโลเมตรโดยทั้งคู่มีบุตรด้วยกัน3คนนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นการสรุปนะครับข้อมูลเบื้องหลังการเสียชีวิตของดิโอโก้ โชต้าและน้องชายนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังคำไว้อาลัยของคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ เริ่มกันที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของโชต้าโดยระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปอันน่าเศร้าของดิโอโก้ โชต้า ด้านคณะผู้บริหารของลิเวอร์พูลนะครับอย่างบิลลี่โฮแกน จอห์นเฮนรี่ ทอมเวอร์เนอร์ และไมค์กอร์ดอนนะครับก็ได้ออกมากล่าวคำไว้อาลัยว่าในนามของทีมผู้บริหารของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนๆของดิโอโก้ โชตานักเตะหมายเลข 20 ของเราและอันเดร ซิลวาน้องชายของเขาสถานการณ์ที่น่าเศร้าโศกนี้และเป็นความจริง ที่เกิดขึ้นนั้นน่าตกใจและเลวร้ายอย่างยิ่งดังนั้นเราจึงไม่สามารถจินตนาการได้ว่าครอบครัวของพี่น้องผู้น่าทึ่งเหล่านี้ต้องรู้สึกอย่างไรเราขอส่งความคิดถึงคำอธิษฐานและกำลังใจไปให้ทุกคนเราทุกคนต่างรู้ดีว่าดิโอโก้ทำอะไรได้บ้างในสนามแข่งขันและเขามีบทบาทสำคัญในการประสบความสำเร็จของเราตั้งแต่เขาเข้าร่วมสโมสรแห่งนี้ในปี 2020 เขาได้กลายเป็นขวัญใจแฟนๆอย่างรวดเร็วและเพลงของเขาก้องไปทั่วสนามแอนฟิลด์และสนามกีฬาทั่วโลกมีช่วงเวลาพิเศษมากมายความทรงจำพิเศษมากมายแต่เหนือไปกว่าผู้เล่นที่เราต่างรู้จักดิโอโก้เป็นมนุษย์ที่อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างน่าอัศจรรย์เขายังจริงใจฉลาดตลกแข็งแกร่งและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนทุกที่ที่เขาไปดิโอโก้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเป็นพ่อลูกชายสามีและพี่ชายที่น่ารักเราและทุกคนที่รู้จักเขาจะคิดถึงเขามาก ขอให้ดิโอโก้และอันเดไปสู่สุคติคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายเพียงลำพัง ด้านริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ฟุตบอลของ FSG นะครับก็ได้ออกมาแถลงการร่วมกันโดยกล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะพูดได้ในตอนนี้เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายเช่นนี้เราทุกคนต่างรู้สึกอ้างว้างอย่างยิ่งในตอนนี้การสูญเสียครั้งนี้ไม่เพียงแต่พรากดิโอโก้ไปเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอันเดซิลวาน้องชายของเขาอีกด้วยเราโศกเศร้ากับการจากไปของทั้งคู่ นอกจากนั้นแล้วนะครับริชาร์ดฮิลและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดยังออกมาพูดถึงแผนการจัดพิธีไว้อาลัยให้แก่โชต้านักเตะหมายเลข 20 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอีกด้วยซึ่งล่าสุดทางลิเวอร์พูลก็ได้นำหนังสือไว้อาลัยมาตั้งไว้บริเวณแผนกต้อนรับของอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดที่สนามแอนฟิลด์นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้แฟนบอลลิเวอร์พูลและประชาชนทั่วไปได้เข้าไปเขียนข้อความในหนังสือไว้อาลัยเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของโชต้าและน้องชายครับ ด้านอาร์เนอร์ ชล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็รู้สึกตกใจกับการจากไปของโชต้าเป็นอย่างมากและได้ออกมากล่าวว่าจะพูดอะไรดีใครจะพูดอะไรออกมาได้ในเวลาแบบนี้ในเมื่อความตกใจและความเจ็บปวดมันยังสดใหม่เหลือเกินผมหวังว่าผมจะพูดถึงความรู้สึกเหล่านี้ออกมาได้แต่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือดิโอโก้เป็นคนคนหนึ่งและเป็นนักเตะที่พวกเราทุกคนรักและห่วงใยอย่างสุดซึ้ง ครอบครัวของดิโอโก้และอังเดร ซิลวาต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ไม่อาจจินตนาการถึงได้ สิ่งที่ผมอยากบอกกับดิโอโก้และอังเดร ซิลวาก็คือ พวกเขาทั้งคู่จะไม่มีวันเดินเดียวดาย ผู้เล่นทีมงานและแฟนบอลลิเวอร์พูลรวมถึงคนในวงการฟุตบอลส่วนใหญ่ ต่างจะอยู่เคียงข้างพวกคุณตลอดไป นี่ไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาตอบสนองต่อโศกนาฏกรรม แต่มันคือปฏิกิริยาต่อความดีงามของผู้ที่เกี่ยวข้อง และความเคารพที่ผู้คนมากมายมีต่อเด็กหนุ่มทั้งสองคนในฐานะปัจเจกบุคคล และต่อครอบครัวโดยรวม สำหรับเราในฐานะสโมสร ความรู้สึกช็อกนั้นมันรุนแรงที่สุด ดิโอโก้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นของเรา เขาคือคนที่พวกเราทุกคนรัก เขาคือเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงาน และในทุกบทบาทเหล่านั้นเขายอดเยี่ยมเสมอ ผมพูดได้มากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เขามอบให้สู่ทีมลิเวอร์พูล แต่ความจริงแล้วทุกคนที่ได้ดูดิโอโก้เล่นก็สามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองถึงการทำงานหนัก ความมุ่งมั่น การทุ่มเท คุณภาพที่ยอดเยี่ยม และการทำประตูของดิโอโก้ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลควรจะเป็น นอกจากนี้ยังมีส่วนที่คนทั่วไปอาจไม่เคยเห็น นั่นคือดิโอโก้เป็นคนที่ไม่ได้แสวงหาชื่อเสียง แต่สุดท้ายแล้วดิโอโก้ก็ได้รับมันอยู่ดี ไม่ใช่เพื่อนแค่สองคนที่จากไป แต่เป็นเพื่อนของทุกคน คนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเอง เพียงแค่ได้อยู่ด้วยกัน คนที่ใส่ใจครอบครัวอย่างสุดซึ้ง ครั้งสุดท้ายที่ผมคุยกับดิโอโก้ ผมได้แสดงความยินดีกับดิโอโก้ที่คว้าแชมป์เนชั่นลีก และอวยพรให้เขาโชคดีในงานแต่งงานที่กำลังจะมาถึงในหลายๆด้าน มันเป็นฤดูร้อนในฝันสำหรับดิโอโก้และครอบครัว ซึ่งนั่นยิ่งทำให้หัวใจของผมแตกสลายเมื่อมันต้องจบลงแบบนี้ ตอนที่ผมมาที่สโมสรใหม่ๆ หนึ่งในเพลงแรกๆที่ผมได้รู้จักคือเพลงที่แฟนบอลลิเวอร์พูลของเราร้องให้กับดิโอโก้ ผมไม่เคยทำงานร่วมกับเขามาก่อน แต่ผมรู้ทันทีว่าถ้าแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งได้เห็นนักเตะเก่งๆมาแล้วมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีเพลงเชียร์ที่ไม่เหมือนใครสำหรับดิโอโก้ เขาก็คงต้องมีคุณสมบัติที่พิเศษมากจริงๆ การที่เราต้องสูญเสียคุณสมบัติเหล่านั้นไปในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ เป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ด้วยเหตุผลนี้เราต้องการให้ทุกคนในสโมสรยืนหยัดร่วมกัน และคอยอยู่เคียงข้างกันและกัน ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อดูเต้ กาโดโซ ภรรยาของดิโอโก้ ลูกน้อยที่น่ารักทั้ง 3 คน และพ่อแม่ของดิโอโก้และอันเดร ซิลวา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะร่วมกันเฉลิมฉลองกับเรื่องของดิโอโก้อีกครั้ง เราจะจดจำประตูของเขา เราจะร้องเพลงของเขา แต่ตอนนี้เราจะจดจำเขาในฐานะมนุษย์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วไว้อาลัยต่อการจากไปของเขา เขาจะไม่มีวันถูกลืม ชื่อของเขาคือดิโอโก้ ด้านเยอร์เกน คล็อปนะครับอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลผู้เซ็นสัญญาโชต้าเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับกล่าวว่าเขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับกับข่าวการจากไปของโชต้าโดยคล็อปนะครับได้ออกมาโพสต์บนอินสตาแกรมของเขาไว้ว่าดิโอโก้ไม่เพียงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีเป็นสามีและพ่ออันเป็นที่รักและห่วงใยอีกด้วยพวกเราจะคิดถึงคุณมากผมขอส่งกำลังใจให้กับลูเตและลูกๆรวมถึงครอบครัวและเพื่อนที่รักดิโอโก้ผมขอให้ดิโอโก้ไปสู่สุคติ ด้านแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับก็ได้ออกมารวมตัวกันที่สนามแอนฟิลด์เพื่อวางดอกไม้และแสดงความไว้อาลัยนะครับต่อดิโอโก้ โชต้าหลังการจากไปอย่างน่าเศร้าของเขานะครับผม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคำไว้อาลัยนะครับของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็เรียกได้ว่าข่าวการจากไปของโชต้านั้นนะครับก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกนะครับของผู้คนเป็นอย่างมากจริงๆนะครับไม่เพียงแค่สโมสรลิเวอร์พูลและแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเราเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับและรู้สึก โศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของโชต้านะครับแต่ยังส่งผลกระทบต่อคนในวงการฟุตบอลคนอื่นๆอีกด้วยนะครับแม้กระทั่งอีซักโอซิมเฮนและเอกิติเก้3นักเตะที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็ยังต้องออกมาแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของโชต้าเลยนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาสรุปผลงานของโชต้าที่ลิเวอร์พูลและทีมชาติโปรตุเกสกันนะครับดิโอโก้ โชต้าหรือชื่อเต็มดิโอโก้ โชเซ่ เตเซล่า ดาซิลวาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับในเดือนกันยายนปี 2020 ด้วยค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การคุมทีมของเยอร์เกน คล็อปนะครับและช่วยทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ FA คัพคาราบาวคัพในฤดูกาลที่ 2 ของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดระยะเวลาที่โชต้าอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับโชต้าซึ่งเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและปีกลงสนามไปทั้งหมด 182 นัดทำได้ 65 ประตู ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่เพิ่งจบไปนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์ สล็อตกับโชต้านะครับทำประตูไปทั้งหมด 9 ประตูในทุกรายการและช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในอาชีพของโชต้าประตูสุดท้ายของโชต้าในสีเสื้อลิเวอร์พูลก็คือประตูชัยเหนือเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับโชต้าเคยเล่นให้กับสโมสรในโปรตุเกสอย่างบาซอสเดแฟเรล่าและปอร์โตนะครับรวมถึงแอตเลติโกมาดริดในสเปนมาก่อนก่อนจะมาสร้างชื่อเสียงในอังกฤษกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ซึ่งเขานะครับก็ช่วยพาทีมวูฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับทีมชาตินะครับโชต้าเป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสมาตั้งแต่ปี 2019 โดยติดทีมชาติไปทั้งหมด 49 เกมนะครับทำได้ 14 ประตู และคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกในปี 2019 และปี 2025 นะครับ เกมสุดท้ายของโชต้ากับทีมชาติโปรตุเกสก็คือรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งโชต้าลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงต่อเวลาพิเศษ และช่วยให้โปรตุเกสเอาชนะสเปนในการดวลจุดโทษนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลงานของโชต้านะครับผมก็ขอให้ดิโอโก้โชต้านะครับไปสู่ สุคตินะครับผมจะจดจำโชต้า ไว้ในใจตลอดไปนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของโชต้าและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านในช่วงนี้ด้วยนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ